ทวี
อะไร
อยากกินมักส้มโอ
อยากกินบักส้มโอ
สีแดงเด้อเราสีขาวเด้อ ส้มโอสีแดงๆนะ นี่วะ
อยากกินบักส้มโอแดง อยากกินบักส้มโอแดง
ซื้อให้แหน่
อยู่ใส่
ตลาดเกษตรนะ เร็ว
โอเค เมื่อแม่มันเขาอยากกินบักส้มโอแดงนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เขาก็สิไปเสาะหาซื้อบักส้มโอแดงอยู่ที่ตลาดเกษตรครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ เราไปซื้อส้มโอแดงครับที่ตลาดเกษตร เขาก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตลาดเกษตรจังหวัดชัยภูมิครับ ตอนนี้เขาก็สิมาหา บักส้มโอแดงกันครับมื้อนี้มีงานพอดีครับ นี่ครับอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วครับ
เรามาถึง
พอดีเลยครับ วันนี้มีงานนะครับจัดแสดงสินค้าเกษตรอัตลักษณ์จังหวัดชัยภูมิครับผม เดี๋ยววันนี้เขาจะย่างมาหาบักส้มโอครับ นี่เจอแล้วครับบักส้มโอครับ อันนี้ส้มโอ ส้มโอทองดีครับลูกละ50 บาทครับ นี่ครับ 300 ลูกครับ นี่ครับ อันนี้ว่ามันเนื้อแดงนะครับ เดี๋ยวเขาย่างหาตะอีกครับ เดินหากันครับ โอ้ ตลาด โอแดง
ละ120นะครับกล่องหนึ่งก็ประมาณ1 กิโลกรัมนะครับ
นี่ส้มโอเยอะครับ
ครับ อาจจะแถมด้วยนะครับแถมกล่องนะครับ
แหลมมาแล้วครับ
ใครอยากชิมนะครับมะขามหวานจากอำเภอภักดีชุมพลนะครับของขึ้นชื่อที่นี่นะครับเขาบอกว่า
แหลมมาแล้วครับ นี่
ท่านผู้ว่าบอกว่าลองน้อยนะครับ
สีแดงครับ
ลองน้อยรสชาติดีนะครับหวานอร่อยนะครับ
เป็นของประเทศนะแต่
แล้วก็เมื่อเช้าตอนที่สอบถามเนี่ยบอกว่าจะมีสาธิตอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ อันนี้ของบ้านแท่นอันนี้ของบ้านแท่นนะครับ
นวัตกรรมใหม่ คือการปลูกมะขามคือเราต้อง
ของดีบ้านแท่นครับเชิญแวะชมแวะชิมได้ครับของดีบ้านแท่นครับ
ย่นระยะเวลาปกติเราจะปลูก 4 ปีถึงได้ผล
กินแล้วลืมลูกลืมเมียเลยครับช่วงกินอยู่
ทีนี้เราก็มาใช้นวัตกรรมใหม่คือ
<laughs>
ใช้เวลาแค่ 1 ปีครับ สามารถเก็บ
โอเคเลยนะครับ
คือเราเอาพันธุ์
นี่ครับเชิญครับบ้านแท่นครับ
ที่ว่าที่เราชอบ พันธุ์ดีนะเอามาเสียบ ถ้าเราเสียบข้างมันจะไม่ค่อยติดเราต้องเสียบกลาง ครับเสียบริม
อันนี้เทคนิคนะใครอยาก
นี่ครับนี่บ้านแท่นนะครับ
รู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดินมาที่บูธของอำเภอภักดีชุมพลนะครับจะเห็นกองมะขามหวานนะครับที่นำมาจำหน่ายนะครับแล้วก็มีต้นมะขามหวานนะครับพันธุ์สีภักดีนะครับ
ครับ นี่เราเห็นแล้วครับพี่น้องครับ มาแล้วนี
ใครอยากได้เรียนรู้นวัตกรร่มลึกๆนะครับปลูกปีเดียวได้กินนะครับทำยังไงมาตรงนี้นะครับซื้อไปได้เลยนะครับสีภักดีวันนี้ไม่มีฝักแต่มีต้นมานะครับซื้อต้นไปปีเดียวได้กินผลนะครับทำยังไงมาตรงนี้นะครับ
ของแท้คือตรงนี้ครับ นี่ครับเจอแล้วครับ เจอแล้วครับพี่น้องครับ แปลงใหญ่ชัยภูมิครับ
ขอบคุณมากครับ มะขามอร่อยมากเลยนะครับ
พอแล้วครับพี่น้องครับ
เอาข้างๆกันนะครับ
นี่ของแท้ครับ
พันอร่อย ครับผม
แม่เอาอีกนะครับ นี่ครับ
ทางท่านเกษตรจังหวัดก็ขออนุญาตชิมเช่นกันนะครับ
เราจะเลือกนะครับ เลือก2ลูกครับ เลือกแม่บอกเลือกลูกหนักๆนะครับ
แดงจริงแดงจริงขอชิมเลยน่ะ
นี
ขอตากล้องครับตากล้องเลยครับตากล้อง
นี่ครับของแท้ครับ
ตากล้องครับตากล้อง
ลูกเท่าไหร่ครับ
80 บาทค่ะ
80นะครับ
ของกันของดีไม่แพ้กันนะครับแต่อันนี้ผมขอให้ชิมแล้วกันนะครับ นะเพราะว่าอันนี้ชื่อว่าพริกยอดสนใช่ไหมครับ จากอำเภออะไรครับ จากตุลับนะครับรู้สึก ถ้าเกิดใครไม่เคยทานนะครับพริกอันนี้นะผลมันจะยาวๆกว่าเพื่อนนะครับ ผลเล็กๆแต่ยาวนะครับไม่ใหญ่ยาวแต่เล็กๆยาวๆนะครับ รสชาติเนี่ยผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นยังไงเพราะยังไม่ได้ชิมนะครับขออนุญาตคนปลูกแล้วกันนะครับว่าอธิบายสรรพคุณหน่อยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาซื้อผมสมโอ ถูกด้วยนะครับนี่ครับ
รสชาติเป็นไงพริกตัวนี้ครับยอดสน
พริกยอดสนจะเผ็ดปานกลางครับ จะไม่เผ็ดจี๊ดเพราะว่า
ครับ
รสชาติจะ
ค่อยๆเผ็ด
ครับ
ถ้ากินลูกแรกจะต้องเผ็ด
ครับ
แต่ยังไม่ออกครับ
ส้มโอบุง14ครับส้มโอแดงบุง14นะครับนี่ครับ
นะครับตอนนี้ท่านประธานของกลุ่มนะครับชิมแล้วนะครับ
ได้มาแล้ ว
รสชาติคือ
มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับมาแล้วครับ เราได้ส้มโอแดงมาแล้ว
หวานจืดๆมาสั่นมา
นะครับ นี่ ให้เสียมาให้ เอซินี เอซินีได้ไหมแล้ว
ว้า
นี
ว
่ หมักส้มโอแดง
ได้ตั้งสองหน่วย
ไหนดูหน่อย
โอ้
โฆษณาให้เขา
นี่ครับ
แดงอีหลีวะเนี่ย
ป่าเดียวบ่แดงกันสาใจ
แดงแล้วไม่แดงเห็ดตีปากเลย
ปากใคร
ปากกูไปซื้อนี่แล้ว
ไหนเอา
เดี๋ยวเรามาทำการแกะดูนะครับว่ามันจะแดงไหมเดี๋ยวให้แม่แกะ
นั่นนี่ ของอาเทนนั่นแดงดีดีอาชีมาจนมากิน
โอ้ สุดยอดครับสมใจอยากป่ะครับ
เดี๋ยวชิมกัน
เอ๊ดูครับหน้าตาครับ เอ๊ แดงอ่องต้องครับ นี่
แดงหมด
แดงฮอตเปลือกครับชมพูเปลือกครับนี่ครับผู้อยากครับแม่มารของเรานะครับ
ชมพูค่ะ โอ้แดงบักคัก้
โอ
โหน่ะ
นี่ครับผู้ใดสนใจก็มาได้ครับจังหวัดชัยภูมิครับ
หน่วยละ80 บาทโอ้ปลูกยากจัง
นี่
ปลูกขายหน่วยละ10 บาทนึงอยู่บ้าน แต่ว่าบ่มีขาย
โอแดงครับหายากครับหากินยากครับ
ส้มโอแดง
ถือว่าผ่านค่ะ
ครับผมนี่ครับส้มโอแดงนะครับก็ฝากติดตามนะครับพวกเราด้วย2คนครับกับภารกิจพิชิตคนท้องนะครับฝากติดตามพวกเราด้วยครับภารกิจพิชิตคนท้องนะครับ อยู่ทางช่องเน่าสะออนครับก็ฝากกดแชร์และกด Subscribe ให้พวกเขาด้วยนะครับเดี๋ยวภารกิจต่อไปแม่ม่านเพิ่นสิอยากกินหยังอีกหรือว่าเพิ่นสิมีอาการจังใดเป็นจังใดนะครับฝากติดตามพวกเขาเลยนะครับกับภารกิจนี้ทางช่องเน่าสะออนครับวันนี้ขอสวัสดีครับ
อัน
อย่าลืมกดติดตามช่องเน่าสะออนพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแน่ด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง
เวลาไปซื้อยกหน่วยใดหนักๆจังเอาหน่วยเบาเหยาเดี๋ยวมันเฮาบายเบิ่งจ้ะยกขึ้นจังซี่มันหนักจังเอา
ครับ บอก ครับ
มันเนื้อมันสิแน่นแล้วก็มันสิบ่เบามันสิ
อันนี้หนักอยู่
แซ่บ หน่วยบ่เบาอย่าเอามัน
ว่าแม่นโลหนึ่งว่ะ เออสุกอยู่เด้